ผมต้องทำอะไร เอ๊ะ
ทำใจอย่างเดียว
กูถ่ายอะไรนี่ ไม่ชิน ไม่ชิน ยิ้มไม่เป็น
เดี๋ยวก็ชิน
ไม่ได้พอ
เช็ดเหงื่อก่อนเช็ดเหงื่อก่อน อ่าโอเค รอบจะ อย่ายิ้มเยอะอย่ายิ้มเยอะ ลองทำหน้าเข้มดิ เข้ม ยิ้มแบบมุมปาก
ที่มุมปาก นี่มาฮะ ขวาฮะ หยอกเล่นคุยหยอกเล่น
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อก้าวครับกล้าวฮะรอลิง
กราว
กล้าว
อันนี้จำจำได้
เอกเก้าเก้าถอยหลัง หนึ่ง อ่า ตามองตามหมัดดิ หันหน้านี้หันหน้านี้จะต่อยโดนไหมเออถอยหลังกลับมาเหมือนเดิมอ่าต่อไปกูนับสองสอง
หนึ่งสอง
ต่อยมาที่กล้องอ่ะ
ฮะ
ต่อยต่อยมาที่เลนอ่ะ
แต่ว่าที่เลน เลนมามั้งครับ
มันบังหน้าอยู่
บอกให้ต่อยที่เลน
มันบังหน้า กูจะเอาสายตาเฉย
อ่า เก่งเหมือนกันนะ
ดูดูที่สายตาดูดู ดุอ่ะดุแล้วเหรอเนี่ย
ดูดูอะฮะ
ไม่ดุเลยนะ ท่านแน่เอาแล้วไม่มานี่อ่ะ เอาไม่ ว่าไงโอเคเข้ามาเก้า
จะไม่ขออะไรอีกมากมาย ขอแค่ได้มีเธอมาอยู่เคียงข้างกายทำให้ฉันละลายในทุกๆวันที่เป็นวันพิเศษ พี่อย่าปฏิเสธทุกคำที่ผมนั้นพูดไปเพราะมันจริงนะ baby No wedding ring นะ baby รักรักน้องนะครับพี่